นะครับ ช่วงนี้นะครับ หลายๆสวนเริ่มเจอ นี่นะครับ ใบเหลือง ร่วงนะครับ ใบเหลืองร่วงหล่นกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้องตกใจอะไรเลยนะครับ สาเหตุก็เกิดจากอะไรครับ สาเหตุเกิดจากลมหนาวนะครับ ที่พัดเข้ามาบ้านเรา ช่วง วันที่ 25 26 นะครับ วันจันทร์อังคารนะครับ 25 26 แล้วก็ <coughs> จะมาเริ่มรุนแรงนะครับ มากขึ้นในวันที่ 27 28 นะครับ ก็คือวันพุธวันพฤหัสจะสังเกตได้เลยว่า ช่วงพุธพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย อากาศจะร้อนมากนะครับ อากาศแห้งแล้วก็อากาศร้อนมากนะครับ แล้วพอเข้ามาวันศุกร์อากาศเริ่มคลายตัวนะครับ มีฝนบางพื้นที่วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 30 ก็มีฝนนะครับ นี่แหละครับคือเป็นสาเหตุทำให้เกิด ใบเหลืองร่วงนะครับ เพราะว่าหรือง่ายๆว่าเรียกน็อกอากาศนะครับ มันเลยไม่ต้องตกใจเลยยิ่งโดยเฉพาะสวนไหนที่ยังไม่ได้แต่งแขนงในนะครับ ก็จะมีอาการใบเหลืองหล่นเนี่ยค่อนข้างมากกว่าสวนที่แต่งแขนงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่าวิธีแก้ปัญหา อันนี้ไม่ต้องแก้ปัญหาอะไรนะครับ ก็รดน้ำดูแลปกตินี่แหละครับ เดี๋ยวเขาก็จะหยุดร่วงไปเองนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ปัญหานี้ เกิดจากสภาพของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเท่านั้นเองครับ ไม่ใช่เชื้อรา ไม่ใช่ไรแดง ไม่ ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ในจังหวะที่ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศก็พยายามรดน้ำเข้าไว้นะครับ ปัญหาอาการใบเหลืองหล่นเนี่ยก็จะ น้อยลงครับผม วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ